ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมมณีแดงไฟเตอร์มวยไทยครับผม
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตอาสาบางแก้วครับผม
อยู่ที่
พัทลุงครับผม
เดิมเราเลยอยู่นู่นเนาะมีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมบ้างเยอะตอนนี้
ครับผม มีนิโรธมีน้องๆในค่ายครับ
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุ
22 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง172
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 กิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับผม
วันนี้เราต้องมาเจอดาบดำนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกันแน่นอนเพราะวันนี้ต่างศึกต่างสายเลย
ไม่ครับผม ครับผม
และได้ศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ดูพี่เขามาครับ
เขามวยสไตล์
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอดาบดำ
ครับผม
วางเกมวางแผนยังไงดี
แรกเลย
ก็ตามสไตล์เราเลย
ครับผม
มาแบบไหนไปแบบนั้นเลย
ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินครับผม
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยธงเดชครับ
เฟรมมั้ง
ชนะน็อกครับ
ชนะมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ครับ ต่อย123อ๋อไม่125
123 125วันนี้ต่อย 124เนาะเมื่อกี้เข้าไปชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ครับผม มาผ่านพอดีครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับผม เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณ4 กิโลครับผม
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
39 ครั้งครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับผม
เด็กพัทลุงฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับผม ฝากแรงใจแรงเชียร์กันครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับผม
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับผมครับ